ผมเป็นมานาน 10 กว่าปีแล้วครับ ก็ไม่หายไม่ดีขึ้นเลย ผมใช้ผลิตภัณฑ์ของ grd นี่มา 6 เดือน มัลติวิตนี่น่าจะประมาณ 7 ขวดแล้วครับ ผมว่าอาการผมน่าจะอยู่ประมาณสัก 85% แล้วที่ดีขึ้น คนที่มีโรคกรดไหลย้อนแล้วก็มีแพนิคร่วมด้วยนะ ผมคิดว่าควรจะทาน กรดไหลย้อนแล้วใช้ชีวิตก็คือทรมานท้องอืดแสบท้องจุกคออยู่เงี้ยครับ 15-16 ปีครับหมอก็ให้ยาก็ไม่หายไม่ดีขึ้นเลย เป็นแพนิคอะไรเนี่ยครับจิตใจเรามันจะต้องกังวลอยู่กับเรื่องช่องท้อง ก็จะนอนไม่ค่อยหลับหายใจไม่ค่อยทั่วท้องบางทีก็จุกอกเวลามีลมขึ้นมามันจะไปเบียดตรงหัวใจเนี่ยตรวจคลื่นหัวใจ 3 รอบครับน้ำหนักผม 84 โลตอนนี้ผมลงมาเหลือ 67 เองมันเหมือนเป็นโรคเวรโรคกรรมอะโรคเนี้ยผมใช้ผลิตภัณฑ์ของ grd นี่มา 6 เดือน ทุกวันนี้คือผมไม่มีอาการแสบท้องเลยครับก็แน่นท้องจนมีอาการเครียดก็ไม่มีแล้วทุกอย่าง คือตัดทิ้งไปเลย ผมว่าอาการผมน่าจะอยู่ประมาณสัก 85% แล้วที่ดีขึ้น ร่างกายเราแพนิคเพลียมากเลยครับน้ำหนักก็จะลงครับแล้วมันจะมีอาการหดเกร็งของกล้ามเนื้อกินอาหารลำบากก็หลอดอาหารกล้ามเนื้อหัวใจมันก็จะบีบก็เลยหันมากินมัลติวิตกินแล้วก็กล้ามเนื้อเราไม่ค่อยหดเกร็งนอนหลับได้ดีขึ้นนะครับเกี่ยวกับเรื่องร่างกายเราที่ว่าอ่อนแรงอ่อนเพลียอย่างเงี้ยครับกระปรี้กระเปร่าขึ้นได้ครับมีแรงขึ้นได้ก็มัลติวิตนี่ผมจะกินหลังอาหารเย็นครับ1เม็ดครับแล้วก็เช้า1เม็ดสั่งมาทานนี่น่าจะประมาณ7ขวดแล้วครับทานไปได้แค่2ขวดแรกผมก็รู้สึกว่ามันดีขึ้นก็คนที่มีโรคกรดไหลย้อนแล้วก็มีแพนิคร่วมด้วยนะผมคิดว่าควรจะทานมัลติวิตเสริมอีกตัวหนึ่งครับก็มันมีวิตามินเยอะช่วยให้เราไม่เพลียแล้วก็กระปรี้กระเปร่าขึ้นนะครับ